สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวโคมไฟหัวเสาโซล่าเซลล์รุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับสไตล์ของเขาเนี่ยจะเป็นหัวเสาคริสตัลโคมนะครับ จะมีทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะฮะเราสามารถเลือกได้ครับ ที่สำคัญนะครับทางร้านเราคัดคุณภาพมานะเป็นสินค้าแท้ของ JD นะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นแบตแท้นะครับอายุการใช้งานยาวนานมากๆเลยครับตัวของเขานะครับวัสดุแข็งแรงทนทานอายุการใช้งานยาวนานมากๆตัวโคมเขาเนี่ยเป็นพลาสติกเกรดพรีเมียมนะครับไม่ใช่แก้วจึงทำให้เขาเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงครับความพิเศษของรุ่นนี้นะครับสามารถใช้ขั้วหลอดไฟ E27 ได้ครับส่วนตัวไฟโซล่าเซลล์ของเขาก็จะเป็นหลอด LED แบบนี้แบตเตอรี่แล้วก็แผงวงจรจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยเป็นหลอด LED ที่มี2แสงอยู่ในตัวเดียวกันเราสามารถกดที่สวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับเลือกแสงเป็นแสงสีขาวก็ได้หรือว่าเป็นแสงสี warm ก็ได้พอเราเลือกแสงเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาไปติดตั้งได้เลยเซตระบบแค่นี้เองครับแล้วตัวของเขาเนี่ยก็จะติดดับเองอัตโนมัติในเวลากลางวันกลางคืนทันทีที่แผงโซลาร์เซลล์โดนแสงนะครับไฟก็จะดับทันทีที่ไม่โดนแสงเนี่ยไฟก็จะติดขึ้นมาแบบนี้เลยครับใช้งานง่ายมากนะครับเราสามารถ test ก่อนติดตั้งจริงด้วยก็ได้นะฮะมาดูตัวโคมใหญ่นะครับตัวโคมใหญ่เนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะฮะมีขั้วสำหรับใส่หลอดไฟ E27 ให้นะครับเราแถมขั้วให้นะใครที่อยากใช้ไฟบ้านนะครับหรืออยากได้หลอดไฟมาใส่ก็สามารถเอาหลอดไฟที่มีขนาดขั้ว E27 มาใส่ได้ตัวนี้ก็ตั้งค่าเหมือนกันเลยครับก็คือเปิด1ครั้งจะเป็นแสงสีขาวเปิดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแสงสี warm แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติเหมือนกันครับตัวขนาดใหญ่นะแสงเขาก็จะสว่างกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวการกันน้ำแล้วก็แสงสว่างในพื้นที่จริงกันครับเห็นไหมฮะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถโดนน้ำได้ไม่มีปัญหาเลยนะทั้ง2รุ่นเลยนะอันนี้ผมทดสอบให้ดูเฉยๆนะว่าตัวเขาเนี่ยโดนน้ำได้แต่ไม่แนะนำให้เอาไปจุ่มน้ำแบบนี้นะครับอันนี้เราทดสอบให้ดูเฉยๆแล้วก็แสงสว่างในตอนกลางคืนนะครับรีวิวจากสินค้าจริงสว่างแน่นอนครับใครที่สนใจก็อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ